กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกมรถแข่ง Rally Fury นี่โอ้โห เบียดเนี่ย เอา ตามไป ตามไป ดิฟเข้าหน่อย นี่ สวย อ้าว ที่หนึ่งเฉยเลย โอ้ ขับมาดีๆ ที่หนึ่งเฉยเลยอะ เอา ตามมาน้อง ตามมา โอ้ย มีจี้ตูดมาคันนึงครับ โอ้ย สีรถนี่เข้ากับสนามเลยนะ เขียวๆ เหมือนกัน โอ้โห หายไปไหนหมดเนี่ย อุ้ย ชนเสาเขาอีก รถเขียวกระจกน้ำเงิน ล้อน้ำเงิน โอ้ คิดได้จังไดนี่ ทิ้งเป็นทุ่งครับพี่น้องครับ อ้าว สอง อีกรอบเดียว อีกรอบเดียว อีกหนึ่งรอบสนามนะครับ แต่ไม่มีคนตามมาเลย โอ้ย หลุด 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 เนี่ย ถ้าเกิดมันเข้าหญ้าสีเขียวมันจะออกยากนะครับ มันลื่น แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ พวกน้องคงจะตามมาไม่ทันแหละ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้ว โอ้ย ดิฟเข้าหน่อย นี่ นี่ วิ่งมาชนตูดอีก โอเคครับ ก็จบแล้วครับนี่นะ นี่ อันนี้มีตั้งชื่อใหม่ด้วยนะ YouTube ต้นเกมเมอร์ อุ้ย หล่อหล่อ นี่คันอื่นจะไม่มีตั้งชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ